ฮัลโหล สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮามีงานเนาะ มีภารกิจวันนี้ ไปแต่งหน้างานซอยงานเกษียณน้อง พี่สาวของน้องสาวเนาะ แต่งงานเกษียณ แต่งหน้างานเกษียณ วันนี้ขับรถ กำลังขับรถเข้าเมืองอยู่ สิไปเฮ็ดซอยงานแต่งหน้าเขา นี่ มื้อนี้สิให้เบิ่งบรรยากาศการทำงาน แล้วก็เบื้องหลังของการเฮ็ดงานเนาะ ตอนนี้กำลังเข้าเมืองอยู่ ไปคนเดียว เดี๋ยวไปฮอดเมืองต้องไปหาซื้ออุปกรณ์การแต่งหน้าเพิ่ม เพราะว่าเปิดเบิ่งแล้วมันหมด จะได้ซื้อกาวติดขนตากับขนตาแบบบางๆ เอาไว้ติดพกไปงาน พกไปงาน แล้วก็สิไปกินข้าว นะสิ ไปกินข้าวอยู่โรบินสัน เดี๋ยวจะคอยติดตามเด้อว่ามื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังแหน่ จะคอยไปติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลย ไป นี่ จอดเติมน้ำมัน รถบ่มีน้ำมันก็ต้องมาจอดเติมน้ำมันเนาะ <laughs> เกือบแล้ว เกือบบ่เบิ่งถังน้ำมันเนาะ แต่ขี่จั่งซี้แหละ นี่ก็จอดเติมน้ำมันอยู่ สิฮอดแล้วอันนี้ อีกโล 2 โลก็เข้าเมืองแล้ว เดี๋ยวสิได้ไปซื้อขนตาเนาะ ซื้อขนตาอยู่ร้านแก้ว บง บขส. แต่ว่าในร้านสิบ่ถ่าย คือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกว่าของเขาหลาย เขาสิบ่ค่อยให้ถ่ายปานใด แต่ว่าสิมาบอกว่าซื้ออีหยังแหน่ มื้อนี้นัดลูกค้าประมาณบ่าย 2 แต่ว่าเข้ามาก่อน เพราะว่าต้องมาซื้อของก่อน แล้วก็ต้องมาเตรียมของนิดนึง เพราะว่าต้องมาเช็คเบิ่ง เพราะว่ามันบ่ได้แต่งหน้าโดนแล้วเนาะ ตั้งแต่โควิดมา ก็ต้องมาเบิ่งว่า เดี๋ยวเรารอพนักงานก่อนแป๊บนึง จักหน่อย ปั๊ม อยู่ในปั๊ม โอเค เดี๋ยวมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งตอนเฮาซื้อขนตาเสร็จแล้วเนาะ กับกาวติดขนตา เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันอีก ออกมาจากร้านแก้วแล้ว นี่ ได้ขนตา ขนตานี้เอาไว้ติดพกไปงานเนาะ พกไปงาน แล้วก็กาวติดขนตา เพราะว่ากาวติดขนตามันแห้ง ได้สองอย่างเลย 100 กว่าบาท อ๋อ ฮ้อน นี่ได้ใส่เบิ่งร้านแก้ว มันติดอยู่ บขส. นี่ร้านแก้ว เป็นร้านขายส่งเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ถูกที่สุด มีทุกอย่าง ที่ช่างแต่งหน้า ใช้อยู่นี่หมด อุปกรณ์เฮ็ดผมทำผมมีหมดทุกอย่าง สถานีต่อไปคือโรบินสัน ไปกินข้าวก่อน แล้วก็สิไปย่างเล่น แป๊บหนึ่ง ฆ่าเวลา อันนี้ก็จะประมาณ 11 โมงแล้ว เพราะว่านัดลูกค้าบ่าย 2 เซตแรกสิมา เซตแรกสี่คนเป็นพวกไปงานสิมาบ่าย 2 บ่าย 2 ก็แล้วก่อน แล้วก่อนประมาณ 5 โมงแลง แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็สิเป็นพวกการแสดงเนาะ ห้าคน ให้มันแล้วก่อน 2 ทุ่ม แล้วก็เฮาก็จะได้กลับเฮือนกัน เดี๋ยวต่อไปก็ไปพ้อกันอยู่โรบินสันเลย ถึงโรบินสันแล้ว ดับเครื่อง ไปกินข้าวอยู่โรบินสันในวันนี้ กระเป๋าเงิน เดี๋ยวๆ เอาเงินเหรียญกันจักหน่อย เพื่อได้ใช้ 10 บาท ก็สิวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงเนาะ เพราะว่ามาคนเดียว บ่มี ครับ มา เดี๋ยว อู้ หนาโพดนิดนึง หลังเหลือบักหลายเลย เอากล่อง ใส่กล่องไปนำ นั่นนะ คนเดียวชิวๆ คนเดียวชิวๆ เดี๋ยวจะปรับกล้องให้ โอเค โอ้ย มือบังกล้อง ได้ของกินแล้ว มีกรอบร้านประจำ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อแล้วก็พ้อกันบรรยากาศตอนเฮ็ดงาน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่า มาแต่งหน้านอกสถานที่เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวพ้อกันอยู่สวนป่ารีสอร์ท มาอยู่สวนป่ารีสอร์ทแล้วลูกค้าคนแรกก็มาแล้ว เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังแหน่เนาะ แต่ออกมาแล้ว คงสิบ่ถ่ายให้เบิดทุกคนเนาะแต่ว่าการภายในเวลาสิพยายามถ่ายได้หลายที่สุด แต่ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอนที่เฮาเฮ็ดแล้ว จะออกมาสวยงามส่ำใด โอเค นี่นะคะดูใกล้ๆค่ะ
คือต้องมองกล้องด้วยใช่ไหมคะคือต้องมองกล้องด้วย
ลูกค้าคนแรกผ่านไปแล้วนะคะ ฮัลโหลนี่บรรยากาศในงานก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่บรรยากาศการทำงานของเรากำลังจะเปลี่ยนชุด นักแสดงกำลังจะเปลี่ยนชุด ลำโพง อันนี้จะเป็นการแก้โจทย์นะคะต่อไป <laughs> แต่งผู้ชายได้ไหมเนี่ย
เอาจริงดิ เอาคิ้วหนาพอแล้วมั้งแบบคิ้วแบบถึงนี่เลย
เดี๋ยวค่อยมาดูกัน แล้วค่อยมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงตอนแต่งเสร็จแล้วคนนี้เด้อเบิ่งหน้า นี่ <laughs> เสร็จแล้ว โอเคค่ะเดินเลย นี่เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะ กำลังเปลี่ยนชุดอยู่ บรรยากาศข้างใน ยังเหลือแต่งผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่กับท่านมาเดี๋ยวเสด็จกลับบ้านแล้ว นี่ ห้องแต่งตัวค่ะ
บอกแล้วว่าให้เอาลมมาแบ่งพี่บ้าง
มาเจอน้องสาวสมัยเรียน นาฏศิลป์น้องสาวเรียนนาฏศิลป์ตอนนี้น้องสาวเป็นครูอยู่โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ยังโสดแล้วก็จีบได้ น้องสาวมาลำในงานสวยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ กับขอบคุณคนที่มาเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปน้ำแน่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายลาไปกับน้องสาวสวยๆยิ้ม